ไบกี้น้องตองครับ
ไม่คุยด้วยแล้ว
อ้าวไงเป็นงั้นน่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย ครั้งแรกพาตองไปขึ้นเขา ครั้งสองก็ลงเขา นี่ครั้งที่สามก็ยังขึ้นเขาอีก พี่ปาล์มหลอกตองมาแกงชัดๆ รู้ไหมอ่ะว่าตองกลัวแค่ไหน ตอนตองไปภูทับเบิกตองนี่ปิดตาปีเลย
โอ้เจอผีเหรอครับ
มาสองตนหน้าที่ขาววอกวิ่งตามรถขึ้นภูทับเบิกทุยไม่ใช่ มันสูง
<laughs> พี่รับสารรูป
สารวัตร
สารเลว
พี่ปาล์มสารเลวสารภาพตองต้องแก้ให้ใช่ไหมคะ
<laughs> เออสารภาพพี่รับสารภาพเลยว่าพี่เองก็ไม่รู้ว่ามันสูงพี่เห็น เอฟ ซี เขาแนะนำมาพี่ก็เลยพาไป
ตอนนี้ขาลงตองจะลงได้ไหมพี่ปาล์ม
ตอนเกิดมาตองเดินได้ปะ
เฮ้ยก็ยังไม่ได้ตองต้องคาน
นั่นไงตอนนี้ก็เหมือนกันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดเราต้องฝึกฝน
เออใช่ ตองต้องคานลงเขาพออายุสักยี่สิบห้าตองจะได้ขี่รถลงเขาได้เฮ้ยมันเกี่ยวกันไหม
เอาหน่าเอาหน่าเดี๋ยวมีเพื่อนๆขี่ประกบเองไม่ต้องกลัว
กลัว
ไม่ต้องกลัว
กลัว
กลัว
งั้นไม่กลัวเลยก็ได้
เอ้ามึงจะเอาไง
แน่อะไรอ่ะแวบแวบ
พี่จะพิมพ์ว่าทำไง
อืมตองลองดูก็ได้แต่ถ้าตองล้มตีลังกาหน้าฟาดพื้นพี่ปามต้องรับผิดชอบเลย
<laughs> จ้า เบรกหน้าเบรกหน้าเบรกหน้าเอาไปกี้เบรกหน้า เราไม่ต้องกลัวขากลับ
กลัว
เราไม่ต้องบิดเลย
กลัว
กลัวอะไร
กลัว
กลัวความสูง
กลัวมันเสียว
มันกลัวจะแหกโค้งงี้เหรอ
กลัวตีหัวลังกา
มีเทคนิคอะไรบ้างบางตาลเวลาลงควน
กำเบรกหน้าให้มิดเลย
เออแล้วก็หัวทิ่มตีลังกากิ้งลงไป <laughs> มีประวัติอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับความสูงป่ะ
มี
อะไรบ้าง
บอกไม่ถูก
อ๋อ
แต่มีอ่ะมันฝังใจอ่ะ
เราต้องเบรก เราต้องเบรกเท้ากับเบรกมือพร้อมๆกัน
<laughs> ว้าวมีก็มีแว่นด้วยว่ะแหมโคตรเท่ว่ะ
ช่วยมีเปล่า
เฮ้ยไม่มีว่ะนี่มีเป็นมีแว่นแยกว่ะอ้าวพี่เล็ดนายไม่ไหวแล้วเหรอ ร้อนเหรอก้อนหินก้อนนั้นช่วยนายได้เยอะเลยโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel เอฟ เอฟ RiderTH อยู่กับผมเนี่ยมะขามคนเดิมนะครับหาลงแล้วไปกี้ทีหลังพี่มะขามพามาจะมาอีกไหม เฮ้ยชิวๆทิปชิวๆขี่ไม่เร็วกันเลยเมื่อกี้
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
จริง
พี่วามหายไปไหนไม่รู้
อ้าวพี่ตามหลังอยู่ไง
ไม่พี่วามแซงไปแล้ว
เอาพี่แซงมานิดเดียวพี่ไปแวะเติมน้ำมันมา
ไม่ไหวแล้ว
ให้ให้ให้ตองลงก่อนไหม ตองลงก่อนดีกว่าไหม ไปไปไปตองขี่ไปเลยไปทดสอบความท้าทายให้กับไบกี้ <laughs> ทำไมหน้าตาน่าสงสารยังวะ ไม่ต้องร้องนิดเดียว โอ้โห ลงร้อยเมตรก็สบายแล้วตองไปสบายแล้วลงประมาณร้อยเมตร หมายถึงถนนสบายสตาร์ทเลยเออ อืม โอ้โหพี่รปภยืนให้กำลังใจ <laughs> เฮ้ย เออผ่านหลุมนี้ไปได้ก็โอเคแล้วเฮ้ยจ้า ไปโอ้โหดูทาง <laughs> ไปไปช้าๆไปเดี๋ยวพี่ขี่คอไปไป เบรกหน้าเบรกหน้าแล้วคลัตช์ไม่ต้องกำเลยเออ เบรกหน้าเบรกหลังเอออย่างนั้นแหละ <laughs> นิดเดียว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  เบรกหน้าเบรกหน้าเบรกหน้าเอาไบกี้เบรกหน้า โอ้โหทาง เฮ้ยได้ได้ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายขอบคุณมากครับพี่ security เออไม่เห็นจะสูงเลยอ๋อเกียร์อีกแล้ว <laughs> ไม่ไหวไม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ยทางสบายสบายชิวๆ ไม่มีแล้วหลังจากนี้คือแบบจะไม่มีเนินแล้วไบกี้ จะไม่มีเนินแล้ว มันจะไม่มีเนินแล้วไบกี้ ไม่มีกับผีอะไรหรอก <laughs> ใจเย็นสิ ท่องไว้พุทโธธัมโมสังโฆ มาเจ้า เบรกหน้าเบรกหลังไว้ เอออย่างนั้นแหละ เห็นไหม เราทำได้ นี่ สบายสบาย ผ่านไปแบบสบายสบาย เมื่อกี้คิดแตกเลย ใครอยากให้นายมะขามพาไบกี้มาแกงอีกฝากพิมพ์คำว่าแกงอีกแกงอีกพิมพ์มาเลย เดี๋ยวจะจัดให้ทริปต่อไป นี่แก๊งเทเลทับบี้ของเราหมวกแดงทั้งนั้นเลย <laughs> เฮ้ยหมวกแดงทั้งสี่คนเลยว่ะสุดยอดเลย โอ้โห ขามาเนี่ยไบกี้ไม่กล้าขี่นำเพราะขากลับนี่ไบกี้มีเครื่องนำไม่รอใคร <laughs> เลี้ยวซ้ายไปเฮ้ยข้างหน้ามีรถอะไรนะงานไฟฟ้าทางหลวงเขาไม่ให้เราไปเหรอ อ๋อเขาจะยูเทิร์นเหรอหรือว่าเขาจะเลี้ยวหรือว่าเขาจะถอยหลัง เออไปเลยแล้วเพ่ เออถอยไปถอยไป แป๊บหนึ่งไบกี้เออ <laughs> ไบกี้ผู้ตื่นตระหนกตกใจ ไป โอ้โหไบกี้ไปไม่รอแล้ว ไบกี้งอนแล้ว <laughs> ปะโถ โดนแกล้งครั้งที่แล้วก็ไม่เข็ดมาครั้งนี้โดนแกล้งอีกแล้ว เอฟ ซี เขาเรียกร้องมาบอกว่าอยากให้นายมะขามแกล้งไบกี้บ่อยๆแม่เฮ้ยพอแกล้งแต่ละครั้งนี่กูโดนด่ายับเลย <laughs> หลังกล้องนี่โดนบ่นเลยไอ้พวกเองก็ชอบกันนักกันหนาให้แกล้งเนี่ยเอ้ย วุ้นตุ๊ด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  โอ้ระวังรถทางด้านขวาด้วย ไปค่อยๆไปดูรถทางด้านขวาด้วยเออรถมาเร็วงั้นเลย แม่รถติดแบบนี้เหมาะกับการมุดเหลือเกิน <laughs> ไปไบกี้ไปมาดูทักษะการมุดของไบกี้กัน ตอนที่ไปอยู่กรุงเทพเนี่ยไบกี้ไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะครับทุกคนไบกี้เอ่อนั่งแต่ บี ที เอส เอ่อนั่งแต่ เอ็ม อาร์ ที นั่งแต่รถเมล์สายแปดหรือไม่ก็แบบเดินพอมาอยู่สงขลานี่ไบกี้เสี้ยนคันเร่งเหลือเกินไบกี้อยากให้นายมะขามเนี่ยพาเที่ยวพอมาเที่ยวไบกี้ก็บ่นบ่นเอ้ยนายมะขามพามาขึ้นควนนิดนึงไบกี้ร้องแทบตาย <laughs> ไปแล้ว แม่อย่างนั้น มันต้องอย่างนั้น มาออกทริปกับน้ำขามต้องไม่มีใครแซงได้สแกนปุ๊บมีช่องว่างเข้าไปเลยเอออย่างนั้น สายตาต้องมองระยะประมาณสองกิโลเมตรเห็นไฟเขียวแล้วเพราะฉะนั้นค่อยๆไปอย่ารีบเพราะถ้าเรารีบมันเจอไฟแดงเราจะเบรกไม่ทัน อ่าอันนี้คือเทคนิคเลยอ่าไฟเขียวแล้วไป จากนั้นมองต่อไปอีกประมาณสามกิโลเมตรจะเจอช่องว่างให้เรารีบมุดเข้าไปเลย แต่ต้องมองรถด้านหลังด้วยนี่มองกระจกไว้รถที่มีกระจกสำคัญมากที่สำคัญคืออย่าไปปาดหน้าคนอื่นเข้าใจไหม เอฟ ซี ถ้าตรงไหนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเบรกไว้ก่อนไม่ต้องเสือกมุดเข้าไป <laughs> เพราะมันอันตรายแก่เราและตัวคนอื่น เบรกกี้เบรกเลยมุมมันปะจะบ้าบ้าบ้าปะจะบ้าบ้าบ้า บ๊ายบายพี่ พี่กลับบ้านแล้วครับทุกคน เวลานายมะขามมาออกทริปนะครับทุกคนนายมะขามจะไม่ค่อยขี่นำหน้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือนายมะขามถือว่าเฮ้ยนายมะขามเนี่ยมีกล้องอยู่เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออกล้องสามารถเป็นหลักฐานให้กับคนอื่นๆได้ที่สำคัญคือนายมะขามอายุเยอะสุดแล้วเวลาพาน้องๆมาออกทริปยังไงก็อยากจะพาน้องๆเนี่ยกลับไปถึงบ้านด้วยคือแบบถ้าบางคนแบบเออชวนออกทริปแบบต่างคนต่างขี่ตะปั้นขี่แบบให้ถึงจุดหมายปรากฏว่าคนข้างหลังเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับมันจะสนุกอะไรจริงป่ะมันต้องไปพร้อมกันมันต้องแบบขี่ไปด้วยกันเกิดอะไรขึ้นก็แบบจะต้องอยู่ช่วยกันไบกี้กำลังหาช่องว่างแล้วไบกี้ก็มุดซ้ายเข้าไปไบกี้กำลังเล็งอยู่ดูช่องว่างปุ๊บไบกี้มุดขวาเข้าไปจากนั้นก็เบี่ยงซ้าย แล้วก็ชิดขวาไปเลย ชิดซ้ายมา เช็ดเนี่ยบุ้ม ตามมาไบกี้ นายมะขามไป survey ก่อนมีรถย้อนสอนมา ยื่นเท้าออกไป นี่ให้สัญลักษณ์ว่ามีรถกำลังจะออกมา แซงไป แซงมาเลย นี่มันต้องอย่างนั้น ขากลับนี่บอกเลยไบกี้ไม่คุยกับใครเลยตั้งหน้าตั้งตาเบียดอย่างเดียวไม่สนใจใครละ <laughs> ไม่แน่ใจว่าทริปหน้าเนี่ยไบกี้จะมากับนายมะขามอีกหรือเปล่านะครับใครๆอยากให้ไบกี้มาอีกก็ฝากพิมพ์บวกหนึ่งมา รอไบกี้มารอไบกี้มามาแล้วสองคันบางตาลกับไบกี้ มาอย่างเท่นายมะขามจะไม่ไปหรอกถึงแม้ว่าถนนจะว่างนายมะขามก็ไม่ไป นายมะขามจะต้องไปพร้อมเพื่อนขอสักหนึ่งอ่าหนึ่งผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงเท่านั้นเออ ไปพร้อม ไปบางด้านพร้อมแล้วหนึ่งผลงานเพลงจัดมา เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหม ไปอีกไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ไปอีก
วันไหนก็ไม่ไปแล้ว
ไม่มีวันไหนว่างเลย
เฮ้ยต้องไปอีกดิ ไทป์สี่พิมพ์บวกหนึ่งเกินเกินร้อยคนไบกี้ไปไหม ไปถ้าเกินร้อยคนอ่าโอเคฝากพิมพ์บอกนี้ให้เกินร้อยคนแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างอะไรที่ไม่ประทับใจบ้าง
ขึ้นเขาลงเขาไม่ประทับใจ
อย่างเดียวเลยเหรอแบบขี่เร็วงี้ก็ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เร็วไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเดี๋ยวถ้าขึ้นเขานี่คือน่ากลัว
ยินเลยผมอยู่ด้านล่างกรี๊ดได้เลยนะผม
โอ้เก๊กันคอแห้งว่ะแข่งกับเสียงพี่ว่ะเออแล้วตอนลงกับตอนขึ้นคือตอนลงน่ากลัวกว่า
น่าตอนลงน่ากลัวกว่า
มีเทคนิคอะไรมั่งเด็บอยากจะบอก เอฟ ซี ว่าเนี่ยเวลาลงเขาต้องทำอย่างนี้นะ
ไม่มี
สตันไปแล้ว พี่เห็นใส่หัวตลอดทางเลยโอเคเดี๋ยวพี่ไปส่งตองที่บ้านนิดนึงแล้วก็เราก็แยกย้ายกันเดี๋ยวไว้เจอกันถ้าบวกหนึ่งเกินร้อยคนก็จัดมาโอเคไปแล้วครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมบ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายบางตาลชุดเต็มมากเลย นายเนี่ย
Fake friends, but I'm a downfall is toxic. Day one started to outlaws for profit. No, all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created.